ปัจจุบันธุรกิจต่างๆมีการขยายตัวมากขึ้น พลังงานจึงถูกใช้มากขึ้นตามไปด้วย แต่มีอยู่ที่หนึ่งนะครับ ที่เขาสามารถจะลดการใช้พลังงานหลัก แล้วหันมาใช้พลังงานจากธรรมชาติแทน ส่วนจะเป็นที่ไหนนั้น เราตามไปดูกันเลยครับ
วันนี้เราก็ผ่านมาที่จังหวัดนครปฐมกันครับ แวะพักที่เทสโก้โลตัสศาลายา ก็ต้องสะดุดตากับกังหันลมขนาดใหญ่ สาม ชุดที่อยู่ด้านหน้า สงสัยแล้วสิครับว่ามันคืออะไร มันก็คือระบบ wind turbine นั่นเองครับ ระบบนี้จะใช้พลังงานจากลมทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานจลน์ที่ได้จากการหมุนของกังหันลม ให้กลายเป็นพลังงานกลเพื่อนำไปผลิตกระแสไฟฟ้า โดยไฟฟ้าที่ได้ก็จะนำไปให้ประชาชนใช้อย่างฟรีๆ อย่างเช่น บริการเติมลมยางรถยนต์ การชาร์จแบตเตอรี่มือถือ <laughs> ยังไม่พอครับ แถมยังแอบเห็นที่นี่เขามีการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์อีกด้วยนะครับ
เราติดตั้งแผง solar collector นะครับบนบนหลังคา ของลานจอดรถทำหน้าที่ดูดซับความร้อนจากตัวแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็ถ่ายความร้อนให้กับน้ำเข้าตัวเก็บน้ำร้อนนะครับเพื่อ นำไปจ่ายให้กับตัว absorption chiller เพื่อผลิตน้ำเย็นแล้วก็จ่ายน้ำเย็นให้กับตัว store เทสโก้ โลตัส
ในวันที่มีแสงแดดดีๆอย่างนี้ เราสามารถหยุดการเดินเครื่องทำความเย็นที่กินกระแสไฟฟ้าลงได้หนึ่งตัวเลยนะครับ จากที่ต้องใช้ถึงสามตัว แต่ถ้าวันไหนไม่มีแสงแดดเลย ที่นี่เขาก็ยังมีระบบไบโอดีเซลที่ผลิตจากน้ำมันเก่าใช้ทอดอาหารแล้ว ในแผนกครัวมาเป็นพลังงานเสริมในระบบการทำความเย็นภายในห้างอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ โอ้โห เล่นนำแสงอาทิตย์ ลมและน้ำมันพืชมาทำให้เป็นพลังงานได้แบบนี้ ก็ประหยัดกันไปเยอะเลยสิครับ
มีการตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศเนี่ยให้ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป้าหมายที่เรา วางไว้ในการออกแบบก่อสร้างของ Green Store สาขาเนี่ยก็คือเรามุ่งมั่นที่จะลดพลังงานให้ได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับ store ปกติ แล้วก็สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือว่าคาร์บอนไดออกไซด์ ลงให้ได้ไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราพยายามสร้าง store เราให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นมิตรต่อชุมชน
แม่ มีโครงการดีๆอย่างนี้ช่วยประหยัดพลังงานแล้วยังช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะครับ ถึงแม้จะเป็นองค์กรใหญ่ แต่ก็ยังไม่ลืมที่จะห่วงใยสังคมอย่างนี้ ถือเป็นแบบอย่างที่ดีเลยล่ะครับ นับเป็นการใช้พลังงานได้อย่างคุ้มค่ามากทีเดียว
เรื่องของพลังงานน่ะเลย ไม่เพียงเป็นเรื่องของการลดต้นทุนเท่านั้นครับ แต่ยังเป็นจุดขายที่สอดคล้องกับแนวโน้ม ของผู้บริโภคยุคใหม่ ที่รู้ค่าพลังงาน
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด